นะเมตตัง
เจริญพ
สเมตตา
ร ญาติโยมทุกคนทุกท่านนี่คือ
พระทัน ตา
งานอุปสมบทนะพ่อนาคใหม่
อวิคิตจิตตา
นะ พ่อนาคใหม่แล้วก็พระนาคจิมณวัดหมวกแถว
ปริตัง วนา
วันนี้ก็มีท่านพระครูอุเทศธรรมประจักษ์นะกับหลวงตาแจ่มบางระจัน
โต สังเค กา
เป็น
เม จรูเป
องค์ทำขวัญ
กิริเสย
นะ คู่หูผู้ทร
พระตันเต จันตเรเท วิมา เน ทีเปราเทจคาเมตรวนาขหะเนเคหะวะทุมวิเขต เต ภุมมาชยันโต เท วา ชราธรวิสเมยาคาคันทปนา เอทันตาสันติเกยังมุนิวา รวจนังสาธโวเม โสนา โต ธรรมัสวนกาโล อะยังพระทันตา ธรรมัสวนกา โล อะยังพระทันตา ธรรมัสวนกา โล อะยังพระทันตา ขอเชิญพ่อครูปีพาท ช่วยบรรเลงเพลงสาธุการ สาธุ สาธุ สาธุข้าพเจ้าขอนอบน้อมนมัสการแด่พระพุทธคุณังพระธรรมคุณัง พระสังฆคุณังพระพุทธชินสีพระพุทธชินราช พระธาตุจุรามณีพระศรีสันเพชรพระธรรมเจ้าทั้ง 84,000 พระธรรมขันธ์ ข้าพเจ้าขออัญเชิญเข้ามาสิงสู่อยู่ในดวงจิตดวงใจของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจะกระทำการสิ่งใดขอจงประสิทธิขอเดชเดชะพระบารมี คุณบิดามารดาครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงมาเป็นที่พึ่งแก่ข้าพเจ้าสาธุอิติอรหังสุขโต พุทธสโลหลวงพ่อเดิมนามเตอาจาริโยเมปันเตอายสมา อาจาริโยเมปันเต หัวหีข้าพเจ้าพระครูอุเทศธรรมประจักษ์ขออัญเชิญบารมีหลวง พ่อเดิมพุทธสโลขออัญเชิญบารมีหลวงปู่เคลือบสาวรธรรมโมขออัญเชิญบารมีพระราชพรหมยานหลวงพ่อฤาษีลิงดำและขออัญเชิญบารมีหลวงพ่อพระครูอุลานปุญญธรรมหลวงพ่อเกลี้ยงอุตสาธรรมโมและขออัญเชิญบารมีอาจารย์เหลื่อมอาจารย์สุนทร อาจารย์บำรุงอาจารย์ศรีโพอาจารย์สว่างจงมาเป็นที่พึ่งให้แก่ข้าพเจ้าณกาลบัดนี้เถิด ประนอม หัตถ์ นามัส สการ ขึ้นเหนือเสีย นา ต่างทูบเทียนเอ่ยไหว้ คุณครู คุณบูชา ลองไป
สิการิยะ
เสียงตัน
อาจาริโยเมภันเต
ซ้าย
ขอ นอบน้อม ต่อบูรพาอาจารย์ผู้ประสาทประสิทธิ์วิทยาให้แก่ข้าพเจ้าทั้งสอง จะ ขอ เคารพคุณ บิดรมารดา ที่ได้ เลี้ยงดู ลูกมา จนโตใหญ่ ขอน้อมนบจบนิ้ววางนิ้ววันทาบุพการีผู้มีอุปการะ ก่อนใครในโลกนี้นั่นหรือ คือบิดาและมารดา ผู้ให้อัตภาพชีวิตเลือดเนื้อร่างกายนี้
จาก ขอ พระคุณ พระรัตนตรัย ที่ได้คุ้มครอง ประเทศไทย ให้ลมเย็น
นะมัตถุรัตนตยัสสะ ขออภิวาทนมัสการนอบน้อมต่อพระรัตนตรัยอันเป็นที่พึ่งที่ระลึก
เสียงไม่ลง
รอหนึ่งสองสาม ขอเชิญเท วา ทั่วทุกทิศมา ขอเชิญเทวา ทั่วทุกทิศ มาสิงสถิต เอ่ย ใน ที่ หัวลุกหัวลุก จะเทศทำขวัญ ในวันนี้ จะเทศทำขวัญ ในวันนี้ ขออย่าให้มี ซึ่งโทษ ภัย
รอหนึ่งสอง นิมิตังสาธุรูปานัง กระตัญญูกตเวทิตา ติ ขอความสุขความสมบูรณ์ความ เจริญงอกงามในธรรมจงบังเกิดมีกับญาติโยม ทุกคนทุกท่าน
ครับ
แต่สำหรับในวันนี้ อาตมาภาพทั้งสองรูป แต่ก็ต้องขอแสดงความดีใจกับคุณแม่
ครับ
ทั้งสองหน้าพร้อมด้วยปู่ตายายายพี่ป้าน้าอา